คือน่ะฝรั่งเบิ่งเพิ่นผ่ามะพร้าว Coconut coconut
อยู่พุ่นบ่มีแล้วว่าหมากนี่
บ่มีแล้ว
จักเพิ่นเอิ้นหยังฝรั่งเศสเอิ้นหยังบุนี่
Noix de coco.
มะกุกู <laughs> มะพร้าวนี่ ภาษาฝรั่งว่า coconut อ้าวเอาบัดนี้
T'as vu comme c'est frais?
หลอดดูดเด้บัดนี้
รอดูอยู่ไทยมีอยู่บ่
เต้นขึ้นไปหาเบิ่งหลอดดูดลูกสั้นอยู่
เฮ้ย
Oui, on va boire à la paille.
เดี๋ยวเดี๋ยวคนละอัน
Mais t'as vu comme c'est
หลอดดูดต้นอยู่หันลูกอยู่โต๊ะหน้าห้องน้ำน่ะมีหลอดดูดอยู่ เดี๋ยวอุ้งอิงค่ะเอาหลอดดูด
Regarde, il veut nous ouvrir.
เพื่อนน่ะมันดีใจมันตื่นเต้นมันจะได้กินน้ำมะพร้าว <laughs> ฝรั่งห่าวเว้ยฝรั่งห่าวเฉาะยังไงอะ
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าตัวนี้แซงแก่กูหมู่บ่
พอดีละมั้งเบิ่งน้ำมาแล้ว เป็นตาแซ่บอยู่
ครับบ่
น่าแซ่บอยู่
เนี่ยเอาหลอดดูดมาให้น้องลูกเดี๋ยวให้แม่มาเอาตั้งลงลูก
ไหน
อันเดียวหลอดดูดมาแล้วเอาตั้งลงพื้นก็ได้ลูกตั้งลงพื้นก็ได้อันเดียวดิอันไหนเอาให้น้องน้ำลูกอันนึง
Tu le tiens ta paille.
ดูดลูกดูดดูดด้วยกันแล้วเอาหัวจุ่มกันแล้ว ดูดลูกดูดเอาต้องดอดดูด
Alors, c'est bon?
C'est pas tombé, hein. Ta paille. C'est bon? Mais là, il est pas frais comme l'autre. L'autre, il est un peu assez.
มาดิเอายกให้ลูกยกให้ เออเอายกให้อ่ะเอาให้ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวใหญ่จับเอาลูกจับเอากับพี่
นะเฮ้ย
แม่นยังเพิ่นว่ายังเพิ่นก็สิเอา
มันหนักคุณว่า
เอานักกะดูแลน้องให้เนาะเจ้าของเป็นอ้ายเนาะ
Mange, mange là, la chair, elle est encore plus souple.
เป็นอะไรรสมันเป็นอะไรหวานบ่แซ่บอยู่
ญี่ปุ่นอ่ะบ่แซ่บ
อยู่ไสอยู่พุ่น
อยู่ฝรั่งเศสเขาขายใส่อันขวดไว้มันบ่
มันบ่แซ่บคืออันนี้มันบ่สดเลยเนาะอันนี้จากต้นเลย
มันก็คันมันแก่ได้ดีมันก็หวานคันอ่อนๆมันก็สมบ่แซ่บคือเขา
แล้วการนั้นเนื้อมันหนังไม่แต่นั่นน่ะเนื้อแก่ๆแข็งๆเขามาขายจังซี่แล้วมันคือบ้านเฮาไอ้บัวดีฟัว
Oui, t'en veux? Ah, mais tu veux goûter celui-là? C'est le même. Tu as un.
ดูดลูกดูดดูดอุ
สิซิมของ
อันนี้อุ้งอิงเอาไหมเอาให้น้องบัดนี้เอาให้น้องไปไปไปนั่งดูดทางนี้เร็วๆพามันมาดูดทางนี้อุ้งอิงโอ้ยจักมันมาเห็ดหยังใส่ดอกบักเติ้ลเบิ่งดู
เตากินมั้ง เตานี่บ่
เบิ่งลูก
บ่เอาบ่ตุ
หืม
บ่เอาบ่
โอ้ย เดี๋ยวเพิ่นฟันหน่วยใหม่ให้ จักเพิ่นมาซ่อมหยังใส่นี่ ไอ้เติ้น บ่มีหันหม่องนั่ง เอาลูกนั่ง
กลุ่มน้อยวันนี้มาซ่อม มา faut qu'on pose ça parce que c'est bon.
เดี๋ยวย่าก็สิอันลื่นไม้มันนี่ล้มละเตี้ยเอ้ย จักมันมาสร้างหยัง
ว้าย สร้างซ่อมเลย
นายเว้ย
สร้างเตา
จักพากันเฮ็ดหยังดอกปู่หลานนี่
โอ้เฮ้
จักหน้อยย่าก็ตกล้มนำหมู่นี่ กินเลยลูก
กินหมดแล้วเอาพา บ่ทันก็เอาแนวมาเทออกแล้วก็เอาพากินเนื้อมัน อร่อยไหม
เติ้นไปเอาช้อนมาลูก เตรียมขวดเนื้อมันบัดนี้ ผ่าครึ่งแล้วก็ซ้อนมาจาก นี่อยู่ในพาข้าวนี่ซ้อน สองคัน
เอาดิ เอาดิ
บ่วงสองคัน
ฝรั่งน้อย บ้ามีฮอดแขนพระอีก โอ้
ฝรั่งแขนพระบ่
ฝรั่งแขนพระ แขนพระเด้
อยู่ในพาข้าวนี่ลูก ในพาข้าวนี่ซ้อน เอาบ่วงเด้อ เอาโตขานะ แขบ่ขาบ่ยาวเด้อ เอาขาสั้นๆ
Mais on va pas tout boire, hein.
มันได้
Après, on coupe en deux. Et après, on prend la cuillère.
มันว่าหยัง
อันมื้อนี้เป็นอันน่ะมื้อที่เพิ่นมักที่สุด ก็แต่มาเมืองไทย
บ่ ที่สุดว่าบ้านยาย บอกว่าหม่อง
Best day เพิ่นว่า
ว่าหม่องแม่อยู่แต่กี้ บอกมัน
คักเพราะว่ามากินอันนี้ แต่มีช่วงนี้ อ๋อ
บ้านเกิดแม่
เออ ปู่เตี้ย เพิ่นว่าแต่พัดมาอยู่หม่องนี้มีความสุขที่สุด
โอ้
เออ ฝรั่งน้อยตัวนี้เว้า
แต่มาอยู่ประเทศไทยน่ะ
เออ แต่พัดมาเมืองไทยน่ะ แฮปปี้
โอ้ มันก็เว้าเป็นเนาะ
เออ มันเว้าเป็นเด้ฝรั่ง เอาลูกมานั่งทางนี้ลูก นั่งทางนี้ก็ได้ อุ๋งอิ๋งมานั่งทางนี้ ให้แฟนนั่งทางนั้น เช็ดแน่ลูกหม่องหั้น เช็ดแน่หม่องแล้วสิไปนั่งมันเปื้อน เออ เออ เอานั่งเลย sit down <laughs> เออ sit down จ้ะ เออ sit down please ดิ
เว้าภาษาไทยเขาอยากหัดไทย
บ่ นั่ง นั่ง นั่ง
Il parle pas anglais, comprend rien, il va apprendre le thaï.
นั่ง นั่ง นั่งเดี๋ยว
Ah ouais, c'est toi aussi.
อุ้ย ไอ้เติ้นก็อยากนำน้องบาดนี้ กินไปแล้วสิให้กินเนื้อมันบาดนี้นี่ แถวนี้อาวุธกินเนื้อนี่ รถเฮาก็มีมาเทื่อหลังนั่นบ่ต้องไปเซารถมา
แม่
มาลงรถทัวร์อยู่นี่ป้าไปหับเอาอยู่ตลาด นี่
Il est préparé.
กลับมาเลย
แม่น
ค่ะไปขึ้นลงสนามบินอุดรแล้วก็ นั่งรถทัวร์มา
บ่มาขึ้นเครื่องก็เลยพาขี่รถไฟมา
เอ
เออแม่นแหละ
อ
เครื่องบินเขา
บัดเมื่อนี่ก็สิขี่รถไฟเมื่อแม่นบ่
อืม
แม่หน่อยบอกว่าสิไปส่งรถไฟอุดร
ไปส่ง
เขาขึ้นเครื่องบินจนเปิดแล้ว
อ๋อ อืม
นั่งรถไฟบ้านนอกบ่แม่นนั่งรถไฟในเมืองเลย
อืม อ่า เออมาให้ยายด้วยโอ้ย thank you ขอบใจเด้อ
ได้ล่ะเอาอยู่ บ่
Il a tellement demandé
ย้ายก็ได้
เอาแล้วเนาะเขานี่เด้มันมายายอาวุธให้แล้วนี่
ว่าอ่ะ
ฝรั่งน้อยเอาให้อุ้มให้เติ้นก่อน
เป็น
เดี๋ยว
Là, il a pas école parce que c'est une journée de
บ่เอาให้
คือถือหลอดดูดอยู่ซะ
Ah, ok.
เอา
ฝรั่งน้อยเอามาให้ยายสิ
Anaïs, tu prends pour
อ่ะ
Oh,
mamie?
vas-y, Anaïs.
โอ้เสียบดูดดูดเลย ดูด
<laughs>
เอาให้ ยายตู่
Allez, ma chérie. Tu vas le mettre où? Tu vas
อ่ะ
le mettre ici?
ให้เพิ่นกินให้เพิ่นกินให้เพิ่นกินซะก่อนเพิ่นยังบ่ได้ของเพิ่นเด้
เอา เอายังบ่ได้บ่
อันนี้
นี่
Oui.
ของมัน
นี่ดิกับน้องเพื่อนนี่นี่นี่
บ่ให้เพิ่นตั้งหากให้เพิ่นตั้งหาก
บ่ คนละหมากคนละหมาก
ส่วนตัว
Oui, je veux chacun un coco.
บ่ให้เพิ่นโลดมันเยอะอยู่ ตามใจมันโลดนะอุ้งอิง
เดี๋ยวเพิ่นสิว่านั่น
มันอยากได้ส่วนตัว
บ่ครบ เออมันต้องครบเด้เขาเจ้า
ฝรั่งหน่อย
อ่ะเอาให้ยัง
Mais il y en a beaucoup dedans. Il y a combien dedans?
นี่ทางนี้อ้อมมา
เอาให้ยัง
De l'eau, il y en a beaucoup.
Ouais.
En plus, il a dit, si vous voulez plus le boire, on jette et on ouvre le.
ขอบใจ
Quoi? On jette pas ça?
Non.
Ah bah là, il y a pas de.
ปู
นี่ยายกิน ปูซิมแล้ววะ
ปูพอได้ ชิมแล้วปู
Donne la cuillère, Youyou.
เอามาพาซ้อนมาขูด
อ่ะกินกินมาแล้วเนี่ย
มา
ตัวน้อยๆมากิน
โอ้ อุ้งอิงโตมีบุญเนี่ยมาถือพอดีแซ่บ
เนี่ย
ลังแซงบ่แซ่บดิ
บอก
แซง แซ่บ
C'est très bon pour la santé.
แม่ป้าจอบเบิ่งซุมื้อซุมื้อสิพันมื้อใดเนาะมื้อใดเนาะบ่ได้มื้ออุ้งอิงมา
บ่ ว่ามื้อนั้นมื้อนี้อยู่เลย
อืม
เลี้ยงไว้แล้ว
Elle surveillait pour en manger, pour en boire parce que tu peux pas en boire tout le temps, sinon il est pas bon, c'est vrai. Je pense que ceux qui le vendent en France, en fait, ils le font à la chaîne. Et du coup, il est pas bon. Faut vraiment le faire au bon moment. Elle a dit, t'as vraiment de la chance parce que là, il est vraiment bon.
Oh, il est vraiment bon, hein. Mais tu sais qu'hier dans le jeu, il était bon aussi.
เออหันดิเอาไหมอุ้งอิงถือมาสองอันเด
Ah, regarde, regarde.
Youyou, viens.
้เอาซ่อนคูดบัดนี้พามันเอาซ่อนคูด
Viens, regarde.
ทำไมไม่เอามาสองอัน คนละอัน
Ah.
อ่า
กินน้ำให้หมดแล้วก็นี่มาสิ
Une fois que t'as fini, regarde, regarde. Regarde. Attends, tiens. Tu veux le faire? C'est dur, ma yo-yo. Hein. C'est bon?
ว้า
Regarde, beau.
พอดี
C'est pas épais comme chez nous, hein.
ไอ้เต้าเอาบ่
T'as vu ou pas?
Bon,
Waouh!
Pas besoin de prendre en photo, elle nous prend en vidéo.
Ouais, attends. Donne à papa, papa il va te donner.
Bah non, c'est pas tout.
อะไร
เทไปกูบอก
ไข่มันก็พอดีกินปูเตี้ยเนื้อมันก็พอดีกิน
Ça donne des muscles.
Connard.
เห็นไหมเห็นไหมพี่เขากินแบบนั้นนะลูก
Regarde, lui, c'est un vrai. Regarde, beau.
ดูดเลยชาวเกาะชาวเกาะ
สาวเกาะเนาะ
C'est comme ça, les vrais.
อุ้งอิงเอ้ยหนึ่งหนึ่งลงมาหาพี่อุ้งอิงก่อนคุณอ่ะมาเร็วเร็วเร็ว
ไหนเป็นสาว
ตื่นแล้วเป็นสาวแล้วได้ลงมาลงมา
Un, deux, trois.
เร็ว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 
เลยเฮา
มาให้หลานสวัสดีหน่อยนี่ในลูกสาวคนโตพี่อุ้มเนี่ย
สวัสดีจ้า
อันนี้เนี่ยน้องสาวพ่ออุ้มเนี่ยน้องสาวพ่ออุ้มเหรอนี่ <laughs> ไปอยู่ฝรั่งเศสพุ่นนะอู้หน้าตา <laughs> กระตือน
น้อยคือกัน
อุ้มน้อยเหมือนอุ้มบ่เออเห็นกันแล้ว เดี๋ยวแม่ป้าขวัญถามหาว่าอยู่ไสบ่เห็นพุ่นน่ะไอ love you ยูเพิ่นแซ่บเนาะ
เฮ้ยกินข้าวกินมื้อไหนเนาะ
อ้าวสองคนหันมา bye bye กล้องเร็วๆ bye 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 วิดีโอเร็ว bye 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 คุณทางนี้ bye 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 bye.
ถ้ากินแล้วก็เต้นนี่แสดงว่า